อ่าดูดูดู สิบลูกแรก
ウリチャの鬼だよ、きなた、ウリチャの
ไอ้เหี้ยสิ
What the heck
ลูกแม่เลยเหรอ
ฮะยังวะ ซีชี yes
โอเคไม่เป็นไรโอเคไม่เป็นไรไฟว่าเจมเตรียมไว้พอหมดแล้ว
มึงได้เหมือนกูแล้ว
ไม่เป็นไรเพราะว่าเพราะว่าผมเตรียมไว้แล้ว
นึกว่ากูอยากได้ของของนี้กูก็ได้ชีชี
เพราะว่าผมเตรียมไว้แล้ว
เตรียมไปแล้ว เดี๋ยวเข้าฮะ มึงเร็วมึงเร็วซุ่มต่อเลย เออพิธีกรรม
โอเค เปิดเพลงแล้ว
ตัดตัดคลิป
เออ
คลิปตอนทำพิธีกรรมเสร็จแบบกำลังจะเริ่มพิธีกรรมได้ไหม
ไม่ไม่ต้อง
พิธีกรรมมึงเยอะ
ไม่ต้องต้องต้องใช้ต้องใช้ทั้งหมดนี้ตัดออกมาเป็นคลิปที่สั้นที่สั้นแต่ได้ใจความ
ใช่ไงก็แบบ เดินมา กิน
โอ้โหสไลด์ภูเขา โอลีวอเตอร์
มาดู แอดตูหนึ่ง เลย
ตาย
แล้ว
มองอีก สี่สิบลูกแล
มึงมึงตัด้
ว
ไอ้เหี้ยสิโอ้เราอีกแล้วเหรอ
ได้แล้วครับคุณผู้ชม ได้แล้วครับคุณผู้ชมครับ
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอ
ได้แล้วครับสิ่งที่เราต้องการ
ถ้า Hutao double นะถ้า Hutao double นะฉันจะฆ่าแก
มึงเอางี้มาซีหนึ่งเลยนะเอาซีหนึ่งเลยเอา
อืม
ไม่ครับ
เติมรอเอาเอาโอมาก่อนแล้วก็ซีหนึ่ง
ไม่ครับ ผมต้องการโทรมา
มึงเอาโอมา
เออ
โอมาอย่างนี้
ผมขอโทรมาก่อนได้ไหมครับขอโทรมาก่อนนะ
อ่ะก็ได้ก็ได้ก็ได้
อ่า
โทมะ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 
เหี้ย
อย่า
ไม่ได้
อย่า
โอมา
โทมะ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 
อย่าเป็นสีทองอย่าสีทอง อย่าเพิ่งเป็นสีทอง
สีทองครับคุณผู้ชมครับ
ไอ้เหี้ย แดกซีหนึ่งไปจ้า อีกจ้า
ธนูนี่ไม่อยากตีหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ
จ้า มึงเอาสีห้องไหนไหม
ไม่เอา
มึงเอา
โทมะได้แล้วครับ
ไอ้
ทำบุญวัดไหน
แต่ไปต่อไปก็จะเป็นทัพโท
ทำบุญ
โอ้
มะ
วัดไหน
ชม
ทำบุญวัดไหนทำบุญวัดไหน
มึงเอาสีหกเลยไหม
ทำบุญวัดไหน
โอเคครับเมื่อว่าเพลงจะจบลงแล้ววันนั้นผมเปิดเพลงใหม่เพื่อจะผสมหูมากแล้ว
เอาโฮมาโฮมาโฮมา แค่มาเสียเวลาปั้นเพิ่ม
นี่ครับสีทองนะครับคุณผู้ชมครับ
ไม่ได้ มึงจะได้จะรวยอย่างนี้ไม่ได้มึงทำไมกูไม่ได้แบบมึงมา
โอ้ได้หอกนี้ด้วยครับคุณผู้ชม
ทำไม ทำไม
ไม่เป็นไร
Anyway.
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรดาบนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีนะ
มึงเราจะฉลองทุกครั้งตอนมันเลทเราฉลองทุกครั้งตอน
โอ้ผมได้
ฉลองฉลอง
มันเลท
ดาบนี้แล้วในที่สุดผมก็ได้ดาบนี้
ฉลอง โอ
ในที่สุดในที่สุด
้
ในที่สุดนะ
เฮีย เลยนะอ่าฮะเอาหอกใหม่อ่ะ
เอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาโฮมาให้ได้เดี๋ยวกูเชียร์
มาแล้วมาแล้ว
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย
เรากูไม่อยากให้มึงได้โฮมา
skip เลยไหม skip เลยไหม โฮมา โฮมา
ไหน ได้ไหม
ไหนวะ ได้ไหม
ทำไมมัน
ได้แล้วครับคุณผู้ชม
เย้